สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Game Toywars นะครับผม ก็กับผมนะครับ ByouSetsu ทีนี้นะครับผม วันนี้ก็อยู่ในโหมดบอสนะครับผม ซึ่งเป็นโหมดที่เล่นง่ายกว่าเดิมมาก จากเมื่อปีที่แล้วนะครับ ไม่ดิ ปีที่แล้วก็เล่นง่ายครับ ง่ายชิบหายเลย เล่นคนเดียวก็ผ่านครับ ปึ๊บปึ๊บครับ ก็ใช้ <coughs> บาซูก้ายิงไปที่ตานะครับ ชึบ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 นี่ไปสุ่มบาซูก้ามาได้นะครับผม ยิงเข้าปาก โอ้ย โอ้ย ปึ๊บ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 หลบไอ้สีแดงๆเนี่ย คนส่วนใหญ่หลบไม่ได้ครับ ผมก็หลบไม่ได้เหมือนกันครับ กระสุนหมดซะแล้ว ชึบ จุ่มจุ่ม เอาด้วย ขอด้วย อืม นั่นสินะ นั่นสินะ โดนหมดแล้ว ใช้สไนแทนก็ได้ครับ วืด ยิงเข้าปาก กินกินกระสุนหน่อยเพื่อน <coughs> อ่ะฮะ อ่ะฮะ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  เหลือชีวิตอีกสองครับผม ก็นาน อยู่ได้นาน ชิวๆขอด้วยดี แล้วก็ไม่มีกระสุนอีกแล้วครับ เล่นทีไรต้องยอมให้กระสุนพ้นทุกทีขนมซื้อที่ไหน ยุบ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 ไม่โดน ไม่ได้แดกนะครับผม เออฮือ นายไม่ได้แดกเราหรอกนะครับ ต่ำต่ำเออฮือ หน้าคน อืม ยึบ อ่าฮะอ่าฮะเอามั่งเด้คุย คุย โอ้ยโทษทีครับ คำหยาบเยอะ ไม่เป็นไร เราคนกันเอง วิ่งเข้าไปตีครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้มองขี้ นี่ครับที่เราต้องการ จนจะไม่ไหวแล้วเนี่ย ตุบ ตายไปหนึ่ง เอาไปดิเอาไปกินเอาไปกินเอาลูกตะกั่วไปกิน อันนั้นลูกอะไรก็ไม่รู้ ดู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 นี่ก็กดเวิร์ดเองอะ ไม่ได้ตั้งใจจะใช้นะเมื่อกี้ โอ้ย เต็มหน้าเลย ฮ่าฮ่า ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ช็อตกัน ตุ้มตุ้มตุ้มบุกตะลุยเข้าไป ช่วยด้วยเอาเชี่ยแล้วไงช่วยด้วยจริงๆด้วย เราเอาเอาหลังๆครับ ปุ้งปุ้ง จุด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  จุด โอ้ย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  ตุบตุบตุบ เรียบร้อยครับผม Mission accomplished อ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึงตึง ตึ๊ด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 ตึงตึง เย่กล่องทอง แต่ไม่วิ้งวิ้งนะครับ